ครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับในส่วนของ ใครที่กำลังลดน้ำหนักอยู่นะครับ ก็หรือว่าต้องการจะควบคุมน้ำหนักนะครับ หรือสัดส่วนของเราให้อยู่ในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ สิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือการกินนะครับ การกินในส่วนของ โปรตีนนะครับ อันดับแรกคือโปรตีนที่เราต้องคำนึงถึงนะครับ ก็คือโปรตีนที่ร่างกายต้องการปริมาณต่อวันนะครับ ก็คืออย่างน้อยเท่ากับน้ำหนักตัวของเรา อย่างเช่นผมหนัก 60 นะครับ ก็ต้องกินโปรตีนนะครับต่อวันนะครับ ปริมาณ120 กรัมนะครับ ถึงจะครบ ถึงจะ พอดีกับร่างกายนะครับ แต่ในกรณีของผมเนี่ย ผมออกกำลังกายด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยฟิตเนสเนี่ย ถ้าเกิดวันไหนที่เราฟิตเนสนะครับ เราก็กินโปรตีนเป็นปริมาณ 2 เท่า ก็คือเอา 60 คูณ 2 มันก็จะเป็น 120 กรัมนะครับต่อวัน เพื่อ ให้ร่างกายเนี่ยได้ นำได้โปรตีนในปริมาณที่ครบนะครับ เหมือนวันนี้ผมไม่ได้กินไก่หมดนะครับ ปกติผมจะกินไก่กับไข่นะครับ อันนี้ ผมก็เสริมด้วยตัวนี้นะครับ เป็นของซื้อในเซเว่นนะครับ มันก็จะมีโปรตีนปริมาณ 25 กรัมนะครับ แล้วก็จะมีส่วนของ แต่มันก็จะมีของแถมมาด้วยนะครับ ก็คือมีน้ำตาลมาประมาณ 10 กรัม มีโซเดียมเยอะหน่อย 210 มิลลิกรัมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะซื้ออะไรในเซเว่นนะครับ เราก็ต้องดูด้วยว่า ส่วนประกอบของอันนั้นเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า ถ้าใครมีอยู่นะครับ ก็ซื้อไข่กับอกไก่นะครับ มันก็จะโอเค ผมซื้อกินอยู่เป็นประจำนะครับ ตัว2ตัวนี้ก็ โอเคอยู่กินมาเป็นเวลา 1 ปีนะครับ ก็ ถือว่าได้แบบร่างกายมันก็แบบไขมันมันก็ไม่พุ่งนะครับ ก็คือกินตัวนี้ ก็คู่กับกินอาหารปกตินะครับ ก็ ดูแล รูปร่างนะครับ ให้มันสมส่วนอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ จากการทานตัวของไข่กับไก่นะครับ เสร็จแล้วก็ซื้อผักมา เราต้องกินให้ครบ 5 หมู่นะครับ เพื่อที่ร่างกายของเรานะครับจะได้ มันจะได้แบบดึงไขมันออกมาใช้ได้นะครับ อันนี้วันนี้คลิปสั้นๆนะครับ แนะนำเกี่ยวกับโปรตีนนะครับ ว่าอย่างน้อย ถ้าไม่ออกกำลังกายนะครับ อย่างน้อยต้องทานนะครับ เท่ากับน้ำหนักตัวนะครับ 60 กรัมก็ 60 กิโลก็ทาน 60 กรัม แต่ถ้าเกิดใครออกกำลังกายนะครับ เช่นฟิตเนสนะครับ ที่ต้องใช้พลังงาน เราก็ต้องกิน 2 เท่านะครับของ ก็ถ้าเกิดใครนะครับลองทานนะครับ ลองปรับมากินนะครับ ตัวอกไก่ไข่หรือโปรตีนจากธรรมชาติที่เรากินอยู่แล้วนะครับ ก็ต้องออกกำลังกายก็กินเพิ่มเข้าไปหน่อยหนึ่ง ถ้าเกิดใครไม่ออกกำลังกายก็กินแค่น้ำหนักตัวนะครับ ก็จะทำให้ ไปลดพวกแป้งนะครับ น้ำตาลลงนะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ย คือเอาในปริมาณที่ร่างกายใช้พอนะครับ ก็มันจะทำให้เราไม่มีรูปร่างที่โอเคนะครับ แล้วก็ ออกกำลังกายก็ออกประมาณ 3-4 วันต่อสัปดาห์นะครับ ก็บางวันก็ไปวิ่งบ้างไป burn บ้างออกบ้างนะครับ ก็เนี้ยก็เสริมโปรตีนนะครับพวกนี้เข้าไปมันก็ทำให้ไปพอเรามีโปรตีนเยอะมันจะมีกล้ามเนื้อมวลกล้ามเนื้อเราเยอะพอมวลกล้ามเนื้อเราเยอะปุ๊บนะครับมันก็ทำให้ส่งผลให้ มันระบบเผาผลาญของเราเนี่ยทำงานดีนะครับทำให้เรากินอะไรเนี่ยได้เยอะขึ้นนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ลองไป ปรับใช้ดูนะครับ